อยู่บ่ว่า <c> ซ <ười> uh, <give> <c ười> <c ười> oh, ั anyway, ่นกะคิดอยู่ว่าโอ๊บุญวาสนาเฮายังบ่ฮอดอือกะกะเคยคิดว่าอยากได้อยู่บ่อยากได้อยู่ว่าซั่นเนาะแต่ว่าสิได้บ่ได้บ่จักเนาะคิดดูว่าอยากได้คิดจังได๋แน่เอาลองเล่าเบิ่งก่อนดูความคิดน่ะเห็นบ่ว่าเห็นน้องเห็นนงได้เฮาก็สิมีบุญวาสนานําเพิ่นอยู่บ่อื ก็มันสิเป็นของเฮาอยู่บ่นอนนองนุ่งก็คือว่าได้หลายคู่หลายถ้าเกิดว่าเมื่อนึงปฏิหารมีจริงะเจ้าให้เจ้าขออย่างหนึง่งเจ้าสิขอ,อยังฝอยพี่น้องเลยเปิดเท้าขึ้นมากะโอ้ยฝอยพี่น้องเลยเป็นช่วงบรรยากาศงามแรงๆเด้อฝอยพี่น้องเลยเน,ะนาะเนาะกดดีนเบดกันเนาะ สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีนะฮะเพลงกันเบิร์ตสุูุสู่คนน้องพี่น้องเนาะโดยเพราะว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งพังลาวพังไทยต่างประเทศนําเด้อเนาะก็นี่ดีต้อนรับเข้าสู่ซองของบาเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเนาะโดยก็มาพบมาพ่อเนาะกับบาเวียดในมื้อนีิพี่น้องจะอยู่ที่บ้านดงนะคัมน้องพี่น้องเนาะก็อ่า อยู่แถวสวรรค์นักเขตนี่แหละเนาะงผู้เป็น้องเนาะหรือถือว่าเที่ยวเดียวกันกับบ้านเมตุพันเนาะงผู้เป็น้องเนาะโอ้ยบวเวียดกับว่าเกิดเกิดกะกะน้องู่้เป็นน้องปีนพันกันอึดกระถึกเนาะงผู้เป็น้องเอ้ยเอาต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำหลายๆลายผู้เน้องเอ้ยก็คือว่ามันนี่กันน้องทางบ่อเศษพื้นส่วนลงมาเนาะทางหาทางครอบครัวของเอื้อยน้องมูวพื้นมาสั่นเนาะงผู้เป็น้องเนาะ จักเพิ่นຊື່ຈັ່ງໃດແທາງีดຊືພິພໍດີວ່າຈະໄດ້ເຫພິ່ນໄປນໍນໍນອງມນພອງມືືທີ່ທັນມພ່ນພ້ອງເທາບພິດນນາທາລົມນໍກັຄົພນໍ້ໍຕາສົາຕາພິ່ນເາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ น้องเอ้ยไปน้องพี่น้องเนาะพอาลายยายกันฮะน้องพรมน้องเอ้ยพูดละตาวนคอยคำยามแลงตาวนแดงใกล้สีรับขอบพระวาสนซะน้องพี่น้องเนาะป่าทุกน้องพี่น้องเอ้ยเห็นไหนเด๋บ้านนี้คือตาวนแดงเฮ้ยหวยลงน้องพี่น้องเนาะก็คือว่าเด้อน้องพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเวียดเองกับ่ได้เข้ามาเยี่ยมยามทำข้าวทำข้าวทั้งนี้จะโดดหล้าได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสรุปตาทั้ง อ่านี่พระเพ้องเอ้บ้านหลังหนึ่งน้องเพี่น้องเนาะคุนขุนเห็นในช่องบ่าวพามีเพิ่นน้องเพี่น้องเอ้ยบ้านเทือนของน้องน้อยบ่น้องเพี่น้องเอ้ยอ่าบ่หลังหนึ่งกลางหนึ่งแต่ว่าหลังนั้นน้องเพี่น้องเนาะเห็นบ่าวพมีก็เบื่อหลามตอกปังปังอยู่เพี่น้องเอ้ยอืมขุนอยู่เด้อน้องเพี่น้องเอ้ยก็คือว่าน้องเป้าหมายมือนี้ทางบ่าวเศนเพิ่นว่า มาหาทั้งสาวสายพลหรือว่าสาวพลเพิ่อนน้องผับรองเนาะเดี๋ยวทางโมเบียก็บจเข้าไปถามไทยก็เพิ่อนน้องผับรองเลยแต่ว่ามาผัดสะดุดตาหน่องผับรองเลยโอ้คือคุณคุณแท้แท้หลังนี้วาสันแต้วินกัแดงแดงแล้วล่ะน้องผับรองเนาะกับจิคามซิมืมอแล้วล่ะอจังไดต้องถามไทยเบิังกับทางวาเซนสะกอนน้องผับรองเนาะเพิ่นมีเป้าหมายอยังวาสันซะอ่าดี๋ยวผับรองเลย น้องผับน้องเอ้ยเบาเย็ดขันยิ่เข้าไปถามชุมสีชุมห่าก่อนก็ไม่ได้เนาะผับน้องเนาะต้องถามเบาเสียนก่อนเป้าหมายแบบใดมือนี้เนาะโดยสบายดีเบาเชียนเด้อเนาะโดยสบายดีโดยถึงใดเด้อมือนี้เจ้าคือชวนข่อยมุ่งหน้ามาขับมามื่นแต่โดยว่าแล้วพี่น้อยเนาะกะที่ว่าแหละมาอ่าเยี่ยมยามถามข่าวทางเงินอ่า เล่ยของน้องมูเนาะเราเราซื้ออย่างไรก็ซื้อผลสาคนเนาะดีแต่ข่อยบอกถือใช่เนาะสาพลทำไมงบาเคยถามไทยเราเคยถามไทยจะคื่อเไรจังใดประมาณว่าเป็นแบบห้องเห็นแบบเป็นแบบบบได้หรือ่าอันนั้นนะโบได้จะเรื่องราวเป็นปังใดเนาะคือเป้าหมายมืัอนี้กับโบได้มีดอกว่าอาจังชั้นจังซี่เนาะเพื่อนเนาะกับลงมาเยี่ยมมายามเบิงคือทางน้องมูเพิ่นกะได้ที่ดินไม่แล้วก็ถามข้าวถามข้าวว่าได้เฮือนได้ซานเราบออยู่ทั้งนั้นเลยจังได ควนมีชาวโสมสาวข้ามาอะไรดมีข่าวดีแล้วมีสาอะไรมีสาวแต่ว่ายังบอกว่ามีซื้ออีพัหแต่ว่ายังมันในคบสันะแต่ยังันในคบเหมืนกันเลยเนาะเก็บเงินซื้อเสาอรย่างเงี้คอยคอยยังไปบ่เลิกไปเอละคนตอนแต่ว่าทั้งน้องมุ้ยแล้มีข่าวดีแล้วเรื่องเสาวฮือนเรา แต่ว่าผู้เป็นเอื้อยนี่จักสิจังได่พี่น้องเอ้ยอันนี้แต่ว่าถามไทยเบิ่งเบิ่งก่อนเนาะเห็นมูเห็นคูได้เนาะก็ได้คิดจังไดจังไดน่ะเพิ่นใจบ่หรือว่าจังไดเนาะได้ไคือเจ้าอยู่บ่โเนาะก็สิว่าแล้วถามได้อีกได้อีกแล้วเนาะเออก็ว่าละมื้อนี้ก็มานํากัน4คนแทั้งบ่จิตบ่คําขอโตลพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เวียกไผเวียกมันก่อนละเวียกกันเกินทางซานพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่า่อยิเข้าไปถามเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มีหยังเนาะบ่แซ่เนาะถามไเบิ่งไปคนเด้อซะเด้อเนาะสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสะดุดตาที่เฮือนหลังเดียว่อยมามื้อนี้ปิ๊กมอมอยู่เนาะเนาะสะดุดอย่างเดียว่อยว่าคุณ้นข่อยว่าไปถามมันผู้ใดหมูู่เพิ่นอยู่ไกลเนเนน้องน้อยบ่แม่นบ

อยู่นํากันจักคนเด้นี่สิ5คนเนาะพี่น้องเนาะอืมมีแต่แม่ลูกอ่อนโดยโยโดเป็นอย่างไดเด้เนาะทางน้องโมเพิ่นนี่มีข่าวดีเรื่องเฮือนเรื่องชานล่ะบ่อ่ักสาวักสาวเฮือนสาเฮือนได้แล้วเอาโดยๆคือว่า4,500 4,500คือคือเสาน้ํามาลบ่ ยังแต่ว่าแต่ว่ามีงบอือแต่ว่าเนีบุพอก็เลยว่าถอยดูใบกอนเป็นเป็นผู้รักผู้ใหญ่ทั้งใดก็แม่ลอยผู้ได้เป็นสบ้านบุญเนี่ยเพื่อนเช่าละบ่าวพามีโอ้ดอโดอยดีมุกดีใจน้ำเนาะอแม่ลูกผู้ได้ถือเบ็ดดองๆอยู่นั่นลูกของน้องโมบ่โอ้บัดเออทั้งสาวพลเพื่อนผู้เดียวบอส่งคนแล้ว โดยโดยโดยเนก็เคยทายเพิ่นจักเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ยพบพอกันมื้อเดียวตั้งแต่ซื้อที่ดินน้องโมเพิ่นนั่นล่ะเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋ซะาทงสาวพลอ่าเห็นน้องเห็นนงได้ที่ดมที่ดินอ่าเห็นหลายคู่หลายคนได้รู้สึกจังได๋ดีใจน้ําเพิ่นอดีใจนําเพิ่นมาเข้าเรื่องเข้าราวเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะพมันสิค่ําแล้วถามลีลาบ่ได้เนาะ ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นเนาะเจ้าของดิคิดยังไงบาดดิมีบุญวาสนาน้ามูอยู่บ่วไอชันกะคิดอยู่ว่าโอบุญวาสนาเขายังบ่ฮออดืกะเคยคิดว่าอยากได้อยู่บ่อยากได้อยู่วไอชันเนาะแต่ว่าสิได้บ่ได้บ่จักเนาะคิดดูว่าอยากได้คิดยังไงเนี่ยเอาลองเล่าเบิ่งก่อนดูความคิดนะเห็นแบบว่าเห็นน้องเห็นนงได้กะคิดว่าเอาก็จะมีบุญวาสนาน้ำเพลินอยู่บ่ มันจ <l id> <c oughs> <Bond i> ิเป็นของเฮาอยู่บ่นอนนองนุ่งก็คือว่าได้หลายคู่หลายคนก็คือว่าได้ว่าสันซะอืแต่บริพุซึ้งหน่อยจิตหน่อยใจบ่บ่ก็เห็นเพิ่นได้ก็ดีใจน้ำเพิ่นเพราะว่าเฮาก็คนบ่มีคือกันหั่นน่ะโอ้โดยคืออ่าเพิ่นได้ก็เออเพิ่นมีหม่องดูหม่องเศร้าอยันว่าน้อยใจในโชคชะตาเจ้าของโอ้ยเฮาคือบ่อ่าโชคดีคือน้องคุณนุ่งหรือว่าอ่าหมู่เพื่อนเด้อว่าซั่น ก็็กมีคิดแน่เนาะแต่ถ้าเราบคิดก็คิดยู่งนจะบ <c oughs> อกว่าบวคิดคือชิบ์คือแทะเฉยๆแต่มีคิดอยู่เนอกฝัน้องเน,ะน,ะนาะคนนาตถามด้วยทางสาวฝนเก็แต่แรกๆนะทุกเจ้าเป็นคนทั้งบ้านในบ้านนี่โดยตรงเลยบ่แรกๆเนาะแต้ตตแตมนอ,อยู่เบียงจันอค,คือไปไก่เลย ยัยงกั้นพอถาวรถาไปอยู่เวียงจันทร์เลยวันนี้เป็นเลิกลากับพัวเพิ่นกระพัวแตกแยกเลยเอาลูกลงมาสวรรค์เบิดคือคือเมร์น่ะขออนุญาตเนาะคือเมร์น่ะเป็นคนอยู่สวรรค์บดหรือว่าอย่างไรอย่างว่าพากันทุ่หอบลงมาสวรรค์ัดท่านสิว่ากับเมถาวรคนไทยเจิรมองแต่ว่าเพิ่นไปเอาวัวอยู่เวียงจันทร์คนเจิรมองศ์แปลวัวอ,อ,อยู่เวียงจันทร์วันนี้ได้ลูกได้เต้าอยู่ข้างนั้นแต่วันนี้ลุนหลานละมานี้ อกุ๊กไปสาเหตุคนใช่ไ้มานี่ได้เป็นยังไงตื่นโหมีตากันหวยปลากัน่มน,นมนีลงมาสวรรคะ์สวรรค์จะ,ะมหาหาเดห็นเยอะเห็นนานอยู่พี่แะจะได้มาตั้งรักปักฐาน กระเช่าตั้งรับประคานกับโมเมนต์นะแต่แรงบ่นกับไปเศราเฮือนอยู่เนียง่ายไปง่ายง่ายงับง่ายงับอยู่ตลอดนะอมผนาคือหลักๆเลยหนึ่งโมเมนต์คนแถวนี้เนาะอ่าคือลงมาแถวนี้ได้ยักปีจักเดือนแล้วสิบกว่าปีสิบกว่าปีโอ้ที่มาอยู่ดินตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้วลงมาเที่ยวเองกะอายุประมาณห้าปีหกปีห้าปีหกปีปัจจุบันนี้เด้ ซาแปดปีถือแล้วจช่เนาะเพื่อนน้องเนาะที่เพิ่นเอินเพิ่นเอื้อยเพิ่นนี่เนาะถ้าว่าเอินเพื่อนน้องมาได้ได้เนาะถือคลอดเพิ่นแท้เพื่อนพื่น้องเอ้ย่าก็คือว่าน่ะ,ะ,นะลักลักเลยนะเป็นคนอยู่ทางนั่นพุน่นลงมาอยู่ทางนี้ทางครอบครัวแตกแยกกันเพื่อนน้องเอ้ยลงมานี่ก็ได้ชิบชิบปลายปีแล้วบัดนาทั้งลูกทั้งเต้านาะมีจะคนละทางเจ้าสองคน,งคนบัดนาทั้งพ่อน,น้องๆเพิ่นได้เพิ่น ไปเรียกโอ้โหเห็ดเบี้ยเห็ดเรียกเห็ดงานยังเกาะจริงๆไปไกลเห็ดเรียกแบบก่อสร้างทั่วไปแต่ตอนนี้ดำเนินเมือบ้านเมื่อเรี้ยบ้านเรียกเือนทั้งนั้นเอาก่อนอื่นคือที่ดินตอนที่อยู่ตัวนี้เด้ออยู่ปัจจุบันนี่ดินเจ้าของบ่หรือว่าดินผู้ใดของเพื่นของใคบ้านของเจ้าของเลยละที่สี่โอ้คือคือขอเพิ่นอยู่บ่ ตั้งแต่พอ,อยังพันข้อพันยูพอที่พอหน้า,าที่ว่าเมย์มาเอาอยู่สวรรค์เนานะ่ยเหนอะแต่คนเห็ดเบี้ยงนะั่นมันจะคล้องดินน,นี่เลยเลยคนมาขออยู่เพม่นมีหม่มองอยู่ mm. มาขออยูอันนี้จนพอเสียเลยพอเสียรกระดิบเป็นสามสิบสี่ปีแล้วพอโอ้พอเสียประมาณสามสิบสี่ 13, ปี น้องครับน้องเอ้ย <qué> ก <says it> <js> ็คืว่าแหละคนเฮายังบ่ตายไปอยู่จังซั่นพ่อพี Twelve ่น้องเอ้ยพ่อเสีย ah ก็ยังอยู่หม่องเก่าอือจะของดินเพิ่นมาเด้อน่ะก็เห็นตกใจเลยกนมีเฮือนหลังเดียวเพิ่นมาบานี้เพิ่นเป็นหมู ieza. ่บ <Separ ated Judas> ้านนึงโอ้คืออยู่นํานี่ก็เหมือนมาทางเดียวกันหมดบ่ซะได้ยังไงบ่บ่ฮู้คือกันเนาะทางเจ้าก็ได้อ่าแบบไผก็บ่มีหม่องอยู่ก็ออถ้าเกิดว่ามื้อใดมื้อนึงเพิ่นไล่นี่นี่สิพากันไปอยู่ไสจะ เอื่อนเกษสิพออยู่ตามดินเผิ่นเปลว่างอะไรคันเผิ่นเฉยอยู่ขออยู่น้ำนองมู้ยแล้วนอนมีที่ดินให้อยู่น้ำอยู่บ่อยู่โยนอนพอดีนองเนาะเอ้ยนองกันคือเอ้ยนองกินขิงเลยบ่เดียวแม่เดียวคนละพ่ออยู่เมียเดียวคนละพ่อโอ้ก็ถือว่ากินขิงและยันกันออกมาเออนพอดีเนองเอ้ คือทางน้องโม่เพิ่นก็โอ้ยน้องโบคิดชอบ่าสิได้ดินเบิ่งนี่เรือเคยคิดอยู่บ่เคยอยู่อืมเคยเคยอยากได้แต่บ่คิดว่าเพิ่นสิซื้อให้คิดไปผู้เดียวรุมร่มๆนึ่งแรกนี่คุณนั้นลูกน้องโม่บ่ได้ได้จักปีจักเดือนล่ะเก้าวเดือนปลายโอ้เนาะบัดภูเอื้อยคือได้น้อยแท้ได้จักเดือนละเจ้า เดือนทรงเดือนปายโอ้พอดีเป็นได้กหักตาแพงเนาะงเพงื่อนเพื่องเนาะเอกินข้าวกินน้ำดีอยู่ระบาพฟุลดโอ้ยดินดึกดึกอยู่กบถึกเบ็ดกรบเปาปานบาดนี่เนาะคือว่าอันละถ้าเกิดว่าเมื่อหนึ่งปฏิหารมีจริงเจ้าให้เจ้าขออย่างหนึง่งเจ้าสิขอ,อย่างขอดินขอดินจับการที่สุดคืดอดินทีเขาอยู่น้องเฮืนอนยังบทสำคัญดอกเพราะว่าเขาอาศัยอยบ มีดินอยู่เขาปลูกตูดอยู่ก็ได้ก็เป็นเป็นดินเจ้าของอืมถาว่าเฮือนลังใหญ่ถ้าวรเป็นดินเจ้าของอ่มีความหมายเนาะดินนี่คือปัจจัยหลักๆเลยอยากได้เนาะเออก็เคยคิดบ่แบบว่าโอ้ย่าทิ้งงานนั่นงานนี่เก็บเงินซื้อเคยคิดบ่เคคยิดเก็บบะได้จากเถื่อบะได้จากเถื่อเนาะอ่าลำพังอ่าผัวหาผัวเดียวเพื่อนเพื่องเลยอ่าคือทั้งลูกทั้งเมียผัดอยู่บ้านอยู่เฮือนเอาลูกเนาะ กันทีดด่่ไปตัวไครมูแดงกไปวาได้เผื่อพี่น้องอยูลูก,ลกยังไงน้อยหนึงคือทั้งน้องโมเพื่อนนี่ก็เห็นแต่ในคลิปได้แต่ก่อนพบพ่อตัวจริงก็เมืออ่อซื้อที่ดินนั่นแหละแต่ก่อนอคือขายมักซารีบอกมันนี่ไม่ได้ไปขายบ่<ป>แต่ตะเช <ไป S 1> ้าเ <ไป S 1> พืพ่นโอ้ขายมาแล้วเมื่อผู้นี่ว่าเพิ่นชส่รถเข็นเพิ่นไปตรงตีแต่งตรงตีแต่งไปนะมาถูกสู่ชีวิตขนาดเนาะสองคนม่ลูกเพื่อนคือทั้งน,อน้องโมได้มีลูกจ้กคนละ 2 2คนแล้วคนนึงแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงโอ้มี2คนผู้นึงไว้นําแม่เลี้ยงอือเนาะยันแต่ได้ลืนกันอีชะพังเว้าแต่ละคนนี่เอื้อยก็ให้น้องลืนนี่ก็บ่ได้พูบาถึเบ็ดตกะบาดนีะก็คือว่า่ะเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้มีอ่าข้าวดมข้าวดีหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าลงมาเยี่ยมยามาข้าวาข้าวเบิ่ง เป็นยังได้ว ouais, ่ายชันคนอื่นคือได้เซลล์บัดทั้งอ่ะสาวผลแล้วคือยังบ่มีข่าวดีบ่ว่ายชันแต่ก็ยังยังบ่มีบ่โอ้ยน้องเผืองเร็วเอ้ยยังได้ยังโตย่อโตปลายบุถึงบ่เน้องเผือกเร็งเนาะรุ่นชมเบิ้งทั้งสาวฝนแล้วนี่ที่ได้รับข่าวดีน้ำมูบ่หรือจังไเน้องเผือกเร็งเนาะคิดว่าเอ้าเรามีข่าวดีแล้วบ่ว่ายชันเห็นทางน้องมูก็ได้นะ หนึ่งมาผัดนะลายขู่หลายคนเนาะอยู่ฮะโอ้ยทางไอ้ผัดเพิ่นเกือบคือว่าขึ้นไปอยู่พุ่นแล้วบ่ยังเพิ่นยังโมเล่อหนงโมเล่อคือเพิ่นชีได้เพิ่นใหม่เพิ่นงามด้วปะจ๊ะโดยเพิ่นเพิ่ก็ขึ้นคงราคาแล้วเพิ่นไปเนาะหมู่อ่ะพ่าแล้วก็หมู่บ้านเดียวกันว่าเั่นใช่เป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยอ่าแต่ละคู่แต่ละค้นผัดชี้ได้ที่ดินใหม่เบิดละเหลือแต่เราบาทเนาะอ่ายังอาศัยอยู่ที่ดินเพิ่นอยู่น้องโม่ได้มื่อใดสิอ่าไปอยู่พุ่น มีหัวมีไพ่จังจะไปยูุแต่ว่าเรื <ARE> ่องอ่ะข่าวดีเรื่องพื้นเรื่องไพ่ยังโมมี่เหมืนบอกโอ้ยนาองกับน้องเอ้ยมีแต่ว่าข่าวดีเรื่องเฮือนหากระมาแต่เสาวอืมสาวก็คืองบเนยังโมพอเนาะไปเที่ยะคันาตอนทางบ่าวพมีได้รับนาทีเป็นสะพานบุญให้กับทางผูภรู้ใหญ่เพิ่นเอาก็มีแต่ว่ารุ่นเบิ่งเด้อเนาะทางอ่ะสาวผลเล่านี่สิได้อ่ะ ส่งไงรันทับคือมูอยู่บ่อ่าวันเจได้ยังจะกินข้าเร้งมือนี่มืออันเดียนหนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดมาเล่นอ๋อมาทุบแป๊เฮ็ดมาจะใช้อันะซื้อเพิ่อนมือเส้าโอ้โดยโดยเฮ็ดยังเฮ็ดนั่งผ้าอยู่บ่โอ้ยเดี๋ยวว่าหาเฮ็ดหาหอนแถวป่าแถวดอนนี่บ่มีบ่บ่มีอยางเนี่บ่มีแต่ก้าวเฮ็ดเรียเฮ็ดงานยังเกาะทางเจ้าแต่ก้าก็เฮ็ดทำงานยาง

คือทั้งนงโมเนี่ยเฉลี่ยเบียดงานยังเฉเจ้าแต่ละเมื่อขายเครื่องขายมักชารี่บอคือคือคือมักชารีนี่ไปเอามาจะใช้ทั้งเจ้าไปชื่ออยู่ตลาดขี่รถบริย่างไปก็เดี๋ยวบ่าย่างไปคือหีนขายมักชารีนี่พราะทุกเนาะเพิ่นก็เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็ได้จับ พันหน,ะ<อ>นึ่งอ้แต่เต้ตอนิ่นอยู่ลูกเพิ่นไปใครบอกะตีคือคืออ่ะิ่นหาด้วยร่ำเคืองิ่นเองบ่หรือจังจไงมยยผยยีผู้ใหญ่บ่ผู้ใหญ่ผุดเป็นอะไรก็เล่นเทพหมองเงินโอ้มีทางยาย<อ>ผู้รับผู้ใหญ่เพิ่นว่ยาแล้วองเงินผู้รับผู้ใหญ่แล้วไปชื่อเองโอ้เนาะโชคดีแท้เจ้าบัดทั้งสาวผลแล้วคือโบราณทับเราเชื่อแท้เหมือนเจ้าเอไม่ใหญ่ค้ำไว้ไปจักจังโบราณเชื่อเนาะ เห็นเดียวไม่เงยขึ้นไว้แล้วจาบโลัาณจักเถื่อนเนาะเพี่น้องเนาะฮะเพื่อนก็พอได้ขี่ซื้อหกแสนซื้อหกแสนพอได้ไปได้มาเนาะเด็กๆน้อยๆเอ้อคือว่าอ่ะละทั้งสาวผลแล้วนี่ก็ทว่าปฏิหารมีจริงนี่ก็อยากได้ที่ดินหรอวะฮะทว่ามีผู้ซื้อให้ด้วยยิ่งใดยู้ซึขึ้นได้บานทดีใจเฮงดีใจเฮงแบบซักกดิกบซักระดองขวมแล้วขัวเลยนะ เออน้องแบบน้องไอ้ความฝันก็คือที่ดินเนาะอยังมีคือมูแต่ว่ามีอยู่บ่จะบ่นเพื่นสี่กายโดยโดยเพื่นซิมกับบ่หูเพือกันแบบเพื่ด้ยินเพื่อนว่าเพื่นสีดุดแบบแบมคาอยู่แต่บโอ้เนด๋ถ้าเกิดว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนอยากช่วยเด็กช่วยแล้วเนาะบัดอ่ามีผู้ใหญ่ช่วยสมมีิ่าบ่นขายก็คือเก่าแล้วเนาะ เองกับโบฮู้เพราะว่าบ่ได้ทธ้์แบบนี่จะไปขายเครื่องกันสื่อขายเครื่องบริทาบริมีเพราะว่าเฮาบ่มีเงินเฮาก็บ่กาธานเพิ่นโดยนดยโดยๆๆก็คือว่านอะเนาะหนึ่งมาเงินค้ำผัดยังบ่มีกันสิไปถามพัดอ่าจักเพิ่นสิคิดแนวใด้โอ้ยว่าซั่นเงินค้ำบ่มีจะถามว่าซั่นผู้บางคนบัดคิดอีกแบบนึงได้เนาะเออจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งชุมเพิ่นทั้งชาวโพดนี่แล้วเนาะอยจะให้โชครันทับเราอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าว่าชิปอยู่น้ำน้องโมูบัดย่อยลูกน้องโมูหลายคนบัดชิไปตีกันอีกแล้วเนะาะบ่ได้ดินค่ยอยวันฉันเอานี่ก็ยโยอกว่าเซลเด้อนอนมาเมื่อนี้ก็ไปชื่อขนมขนมมาต้อนน้องๆเราซักตัวเบิ้งเบิ้งเบิ้งนองนไปเบิ้งเนาะควักกระเป๋าเอาใบคล้วยให้น้อง,ง,งน้อ,นอ,นอ,นอยเราไปเลี้ยงก่อนเลี้ยงเป็นหรือว่าขั้วไอ้ฮะเลี้ยงขั้่เป็ียนนี่บ่ได้เอาให้ได้เนาะ เนาะนา้องผดเป็งเลยให้ทั้งสาวฝนแล้วจากอ่ะชิบสาวพัดเพรได้อ่ะให้ลูกชื่อกระตุ้มขนมเด้อเนาะทางโมเวียดกับโม,มีคือกันเบิ้งทางนองมู่นี่เอาใบองกาตาเนาะเจ้าเนา,า,นาะเอาพ่กใบองกตาตาอ่าผู้นี้ให้ซองใบเนาะงผดเป็นของเนาะแต่ว่ามูลค่าชั่มกันเนาะเพราะได้ชื่อกระตุ้มขนมให้ลูกอ่าเนาะงผดเป็นของไป,ไปพูสน,นพสีห้แล้วสีคำม,มืดแล้วเนาะโดยเนามีแต่ว่าสิกับปะแล้วเด้อแบบนี้เด้อโดยอย่างในก็สู้ๆเนาะโดย เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีเหตุเราเอ่อเก็บลูกเราก่อนที่ให้แล้วคนพี่น้องเลยก็คือว่าจุนชมเบิ้งทางชาวฝนเราหนีสีได้โชคใหญ่บอสนาะพอพี่น้องเนาะหรือจังใดไปแต่นอนพอพี่น้องเนาะถ้าหากว่าเนาะหัวหน้าหัวบำมมวนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำลายไหลคนพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ พี่ชาขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วน้องพีอ่องๆเลยอาวไยนี่ขอให้พีอพ่น้องนองอยู่ดีมีแห่งกันเบิดสุขสู่คนคนเจ็บย่าได้ความไข่ย่า,ม,ายมีปาัฒนาชิงได้สิ่งใดขอให้ได้ดังใจมุ่งมั่นารถนาเดินน้องไทยนี่บาเวียดเองก็คือเสกขอกก่าเข้ามาสบ,บายดีสบ,บายดีพอพ่อน้องเลย๊ายบาย